สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoner War นะครับ Chronicle นะครับ วันนี้หมีจะมาบอกกิจกรรมพรุ่งนี้ที่กำลังจะเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเจ้าจินน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะว่ามันน่าเปิดไหมเอ้ยไม่ได้เปิดนะอันนี้ฟรี วิธีการที่เราจะเล่นกิจกรรมก็คือให้เราเอาตั๋วเนี่ยที่เราลงดันทั้ง2อันทั้งตั๋วไคลอสแต่ว่าหมีใช้หมดแล้วอะ หมีไม่รู้ว่ามันต้องดองนะเนี่ย แล้วก็ไอตั๋วนี้ เนี่ยตั๋วดันเนี่ยครับ2อันเนี่ยมันสามารถเอามาลงกิจกรรมได้ สามารถใช้2ตั๋วได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกิจกรรมกันดีกว่านะครับ รายละเอียดใช้พลั่วขุดดินคลื่นทะเลชุดขุดเปลือกหอยเพื่อรับรางวัลต่างๆรวมถึงรางวัลใหญ่ ราชนีทะเลทรายน้ำแข็งหรือว่าจะเรียกว่าจินน้ำก็ได้นะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกจินน้ำมากกว่า พวกขุดดินคลื่นทะเลสามารถหาได้จากกิจกรรม รวบรวมพลั่วคุณสามารถกดปุ่ม reset เพื่อใช้ reset ทำหน้าสำหรับขุดเปลือกหอยได้ พลั่วขุดดินทะเลคลื่นทะเลที่เหลือจะสามารถแลกเป็นโกได้ ก็คือเท่าที่หมีฟังมาเนี่ยเขาบอกว่าใช้ประมาณ2ดันใช้ประมาณ300อันนะ แต่มันไม่ต้องรีบไงค่อยๆทำค่อยๆทำเดี๋ยวก็ครบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่อยากใช้วันแรกเลยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับ เจ้าจินน้ำเนี่ยมันน่าโดนน่าเปิด เพราะว่ามันก็เป็นตัวฟรีนะ แล้วก็เท่าที่หมีดูเนี่ยตัวฟรีไม่ใช่เป็นตัวที่กากเลยนะ เราอาจจะเอามาใช้แทน ปิกซี่ลมด้วยซ้ำนะ เท่าที่หมีดู skill ถ้าเกิดหมีพูดผิดขออภัย แต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่เข้าที่วิเคราะห์น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ราชนีทะเลทรายหรือว่าจินฟ้านี่เองไอ้จินน้ำนี่เอง เท่าที่หมีวิเคราะห์เนี่ยมันเหมือน ปิกซี่ลมคล้ายกันเลย damage ก็ได้ sup ก็ได้ แต่ว่ามันคล้ายๆเหมือนว่าอัปเดตมาอีกระดับหนึ่งอะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว5ดาวถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันคร่าวๆก่อนนะ skill โจมตีธรรมดานะครับโจมตีเป้าหมาย skill แรกนะครับปล่อยพลังอันชั่วร้ายลงมาจากท้องฟ้าเพื่อโจมตีศัตรูในขอบเขต3ครั้งแต่ละฮิตมีโอกาส Attack ลดลงด้วยก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย damage ลดลงนะครับ ให้พรที่ราวกับฝนชุ่มฉ่ำในฤดูแล้งแก้นักเดินทางที่เหนื่อยล้าเพื่อเพิ่ม Attack และไล่เกาะให้พรรคพวกรอบๆเห็นไหมเจ๋ง เพิ่ม attack และไล่เกาะให้กับพรรคพวกที่อยู่รอบๆ ก็คือสร้างเกาะทำให้ปาร์ตี้เราตายยากขึ้น หาก HP ของ Summoner ในทีมเต็มอยู่ก็คือคนในปาร์ตี้เราเต็มอยู่เนี่ยก็จะเพิ่ม mana ให้อีกก็คือเร่งเข้าไปอีก แต่ให้พร skill นี่คือให้พรราวกับฝนที่ชุ่มฉ่ำในฤดูแล้งนักเดินทางที่เหนื่อยล้าเพื่อเพิ่ม attack และไล่เกาะให้พรรคพวกออกมันก็เหมือนกันนะโอเค อ่ะเรามาอ่านส่วนรีวิวดีกว่าว่าพวกเขาคิดกันเหมือนหมีหรือเปล่านะ The best ครับผม เอาเรื่องสาย sup หมดเห็นไหมมีคนคิดเหมือนหมีมันเป็นสาย sup บวก damage เท่าที่หมีวิเคราะห์นะมันเหมือนแบบเป็นตัวที่เกราะแตก buff ดาบ ติดเกราะ boost mana แล้วก็รวมถึง เอาง่ายๆนะมันเหมือนปิกซี่ลมเลยอะเท่าที่หมีดูนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดเป็น 5 ดาวแท้ เพราะนั้นโดยส่วนตัวคือปิกซี่ลมตอนนี้ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็ปั้นตันกันหมดแล้วจริงป่ะ สรุปคือตอนนี้ถ้าเกิดใครปั้นจินไฟ max แล้วอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเปิด จินซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติอยากจะเอาปิกซี่ลมออกเงี้ย ก็มาปั้น สามารถมาปั้นจินน้ำเนี่ย แต่ว่า skill ก็ต้องเยอะก่อนนะ ไม่ใช่ลงมา skill หนึ่งเอามาใช้มันก็อาจจะดึงประสิทธิภาพมาไม่ดีนะมากนะครับ รี30 ครั้งได้ตัวละครผู้หญิง 5 ดาวตัวละครแรกใน ID โอ้โหเขารู้เขาภูมิใจมาก คนสวยก็งี้แหละ <laughs> เขาบอกว่า sup ดี โคตรดีของมันต้องมี เออเอออันนี้ขอไม่อ่านนะครับ บอกเลยของโคตรดี ของดีมากครับ sup ดีแนะนำแนะนำเลย ได้แล้วไม่มีของปั้นอะแง่นี่แหละปัญหา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นปั่นจบเนื้อเรื่องไปอ่ะ มันจะมี ตัวปั่น EVO 5 ดาวเยอะมากอยู่แล้วนะ จะมีปัญหาแค่ Devil ที่น้อย มาทั้งจินไฟจินน้ำปั่นไม่ทันแล้วโว้ย โอ้โห คนนี้เขาใส่อารมณ์ คุณโชคดีครับ จริงๆ คุณไม่ต้องเสียใจนะ ใส่รูนยังไงดีครับพี่ แจมกากจัดนึกว่า 3 ดาวอ๋อมันอยู่ที่ว่าการใช้งานมากกว่า ใบเดียวได้เหรอครับ ใบฟรีโอ้โหเขามาขิงกดอะกดไลค์พี่เขาหน่อยเขาขิงขนาดนี้แล้ว แตงโมจินตลามาใหม่ ถูกอกถูกใจ อู้ฟู มุมวืโอชา โอ้โห คนนี้มาเป็นปักแตงโม OP ยัน end game เห็นไหมมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้สามารถปั้นยาวแทนพิกซี่ลมได้ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องแบบมี skill sup ที่น่าจะเลเวล3เลเวล5ก่อนนะเลเวล1มันก็อาจจะยังแบบ ลงมาไม่ตึงมากนะ ตัวแม่จะแคร์เพื่ออีนี่มันร้ายอ้าวชิบหายละ จุบมั่วอ่อน เออ แต่ละคน เอาเป็นว่ามันคือตัวฟรีครับ เป็นตัวฟรีนะ แล้วก็เป็นตัว sup ที่ทำได้เหมือนคล้ายๆพิกซี่ลมเลย ก็คือมีเกราะแตก buff ดาบติดเกราะ boost mana ก็เหมือนคล้ายๆพิกซี่แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเป็นพิกซี่เวอร์ชัน5ดาวประมาณนี้นะ แต่ว่าอัพ skill โคตรยาก ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเข้าก็เดี๋ยวมีทำกิจกรรมอะไรเสร็จเดี๋ยวมีจะมารีวิวให้ฟังนะครับ โดยส่วนตัวคือเท่าที่มองดูมันเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเก่งขนาดแบบแบก The Best หรือเปล่าเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ และนี่เป็นความคิดเห็นของหมีแล้วเพื่อนๆคิดว่าจะเก่งไหมแต่ว่ามันเป็นตัวแจกฟรีด้วยแหละมันก็เป็นข้อดีนะของ บริษัทเขาแจกให้นะ เอาไงก็ขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับคุณคูเปอร์ 20,000 บาทคุณซาคิ 6,000 บาท คุณนวล 2,000 บาทคุณอาคาราเวิร์ 2,000 บาทคุณพลอย 1,000 บาทคุณเอกซัน 1,000 บาทถ้าอยากให้หมีจะทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือหมีแค่จะแนะนำเพื่อนๆควรเก็บตั๋วนะตั๋ว2แบบก็คือลงดันเนี่ยครับใครร้อนกับวิธีการเติบโต เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้วิธีหาตั๋วก็มาฟาร์มที่ไอ้นี่เลยครับ quest เล่นซ้ำเนี่ย แต่หมีก็เพิ่งฟาร์มไปเองทำไปเสร็จแล้วก็ลงดันสดๆตะกี้เลยไงโอ้โหจบเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆทำไปเราไม่รีบนะเนี่ยครับ quest เนี้ย ยังไงก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆมากนะครับแล้วอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ บอกได้นะครับอาโจอาโจ โอเคครับแล้วเจอกันนะครับผม